สวัสดีครับ ในวิชาดูลายมือนะครับ ถ้าใครมีเส้นสมองนะครับที่แตกออกเป็น2แฉกแบบนี้นะครับเราจะถือว่าเป็นเส้นสมองที่มีคุณภาพนะครับ หรืออีกในหนึ่งก็ถือว่าคนนั้นเนี่ยมีเส้นสมอง2เส้นก็ได้นะครับความหมายเนี่ยจะเป็นบ่งบอกว่า เป็นเส้นสมองของผู้บริหาร สามารถคิดทำอะไร2อย่างพร้อมๆกันได้นะครับบางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยคือสามารถแบ่งแยกความคิดนะครับสติปัญญาเนี่ยออกเป็น2อย่างทำอะไรพร้อมๆกันได้นะครับและที่สำคัญเขาจะมีไหวพริบปฏิภาณดีมาก แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับถือเป็นคนที่รู้จักนะครับใช้ทั้ง อารมณ์นะครับในส่วนของบทจะร้อนก็ร้อนได้บทจะเย็นก็เย็นได้เพราะว่า เส้นสมองที่เส้นแรกเนี่ยเขาจะไปที่เนินอังคารสูง นะครับเส้นอีกเส้นหนึ่งจะไปที่เนินจันทร์คือทั้งสองเนินเนี่ยมันก็มีทั้งในส่วนของข้อดีและข้อเสียนะครับ อย่างถ้าไปที่เนินอังคารสูงก็เป็นคนที่คิดเร็วตัดสินใจเร็วนะครับแต่ถ้าไปเนินจันทร์ก็เป็นคนที่บ่งบอกว่ามีจินตนาการดีคือถ้าเอาสองอย่างมารวมกันเนี่ยถือเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากลองสำรวจดูลายมือของคุณนะครับหรือคนรอบข้างนะครับและก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าการที่เขามีเส้นสมองแบบนี้นะครับเขาจะมีลักษณะการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง